เอา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ที่ไหนภูมิที่ไหนภูมิ
สวัสดีค่ะแม่
สุวรรณภูมิ
เตะลูกบอล
เราไปปั่นจักรยานกันนะคะ
สุวรรณภูมิเราจะไปปั่นจักรยานกันนะคะ
โอเคเดี๋ยว
การจะ
มาเจอกัน
มาแล้ว
อะไรวะ ครับ
เขาให้รถกระจกลงครับไปแล้วครับ
อ๋อหอแล้วกระจกเราไม่รถ
ครับ ไปตรงนี้เลย
ถึงยัง
ไม่มีจอน
ถึงแล้วค่ะ
เปิดได้ถึงยัง
เลย
ภูมิถึงยังภูมิดีใจไหม
เฮ้กันเฮ้
ภูมิครับ
เฮ้
เออถึงยังถึงแล้วเร็วๆไหนพาไปดิ หืมไอเตี้ย เขาให้เข้าเหรอแอะ
ค่ะ
จริงปะเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็วเออ ไหนภูมิไหนดิ
มาถ่ายไว้ที่สนามได้ปะ
ไหนภูมิ
ดีเลยเออเอ้ยมุมดีมาก
มาแล้วมาแล้วไอมาแล้ว
อ้าวออกช่องทางนี้เลยเหรอครับ
ไหนเพิ่มนี่กัน
ไหนเพื่อนมาจอดตรงนี้ก่อนพี่ภูมิเข้าไปเอาหมวกครับ
อืม
พี่ภูมิครับเอาหมวกครับ
เป็นไงบ้าง
พี่ภูมิ
มองเห็นปะเนี่ยหน้าลูกหายไปไหนวะเนี่ย อืมไหนภูมิวันนี้ไอวันนี้ ไหนมาดูหน้ากากดิ ดูความพร้อมดิ ไหนข้างหลังได้ยัง ไหน นั่นยัง ไปวันนี้ก่อน ไปมาดูก่อน ไปมาดูก่อนดิไหนดูหมวกดิดีไหม ข้างหลัง safety ยัง นั่นยัง โอเคตัวไอ้เจ้าภูมิได้หมวกแล้วความปลอดภัยต้องมาก่อนเขาจะไม่ยอมใส่หมวกเนี่ย
อ้าวแมสอยู่นี่
ไม่มีแมส
รอตรงนี้แม่ไปเอาแมสให้เดี๋ยวออกอย่างนั้นเดี๋ยว
อุ้ยรัดคอแล้ว ตายตายตายดูมัน ไว้งี้เออไว้ก่อน ดื้อ ไม่ต้องใส่แอปไป
อ่ะไม่ใส่แมสอ่ะไป
ภูมิ ภูมิไปไหน ไม่ใส่หายเลย
หมวกเขาไม่ใส่เขาด่านะ
ไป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  พอแล้วแอปไม่ใส่ก็ไม่ได้
ไม่ใส่เขาไม่ให้เข้าสนาม
ผมครับ ไหน หนุกไหม ไม่ยอมใส่หมวกไง ย้ายไปมาไง ไปหาโอ้โหไปหาพี่เลยนะมึง ไหน
เดี๋ยวเรามาเจอกันมุมสูงนะครับที่สนาม จักรยานนะครับที่สุวรรณภูมิ พี่เพลินกับพี่ไอซ์กำลังลงสนามนะครับโอ้โห ใจสั่นวิววิวว่าพี่เพลินดื้อไปนู่นแล้วนะครับ เจ้าภูมินี่ไม่ยอมเลยครับไม่ยอมใส่หมวกก็อดเข้าสนาม นู่นครับพี่ไอซ์ตามไปแล้วครับผมพี่ไอซ์ตามไปติดๆแล้ว ดูสนามรอบๆนะครับ ไหนแอ้ แอ้ Let's go ไปแล้วจะรอดไหมเนี่ยเจ้าภูมิ
พี่ภูมิเล็กมาก ตัวจิ้วเลยค่ะ
ฮะ
ตัวเล็กมาก
ไปแล้วเขาไม่ให้ผู้ใหญ่เข้าไป หลังจากที่ปล่อยเข้าไป จนบัดนี้ยังไม่ออกมาเลย เว้งว้างจริงๆลูก <laughs> ไม่มาที ในสุดเขาก็กำลังจะออกมาแล้วพี่ไอซ์พี่เพลินพี่ภูมิ เห็นไหมนะเห็นไหมนะ ยอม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  มาแล้ว มันจะมืดๆหน่อย ในสุดเขาก็มาแล้วสามพี่น้อง หลังจากหายไปเกือบสองชั่วโมง มาแล้วเป็นไงบ้าง พี่ภูมิเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เมื่อกี้รถน้องภูมิค่ะ
คว่ำเลยเหรอ ภูมิมาถอดนี่มาเดี๋ยวป้าถอดให้
ไม่ได้คว่ำ น้องปั่นแล้วน้องก็ปล่อย
เอา เอาจักรยานมานี่
แล้วไปขี่
เป็นไงบ้างพี่ภูมิเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมไอ้
เหนื่อยไหม ไปอีกรอบไหม
เพิ่นไปรอบไหม
กินน้ำก่อนไหม
มันปั่นแล้วมันต้องสุกเลย